ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุภูสุคนครับ พาขึ้นเขาอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้อยู่กันที่ดอยสะเก็ดจังไอจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม พาขึ้นเขาสูงอีกแล้วเอ้า เขาแถวนี้ก็มีแต่ชันๆสูงๆนะครับผมบ่รู้ว่ามีเห็ดบ่เนาะครับเนาะตาม เอฟ ซี เพิ่นบอกมาให้ขึ้นไปทางทางนี้นะครับ เขากับบุ้งฮู้ห่มฮู้หมายครับผม ก็ต้องลองเลาะไปเรื่อยๆรู้ว่าสิหมานบ่ มื้อนี้ก็มาสามคนคือเก่าครับผมน้องแพงแล้วก็น้องซ้ายเนาะครับเนาะก็แยกย้ายกันหาอยู่ตามนี้ครับผมย่างขึ้นเขาไปเรื่อยๆครับ ย่างขึ้นมาพอเห็ดหน้าแหล่นะครับสองสามดอก โอ้อันนี้ดอกใหญ่นะครับ มีทั้งดอกใหญ่ดอกน้อย จูมมัน คือดอกน้อยแท้ดอกบ่ค่อยใหญ่ครับผม เป็นเห็ดหน้าแหล่เลยนะมั้งนี่ โอ้ดอกกำลังสวยๆครับผม ไปนึ่งไปแกงแซ่บปะยัง นี่ดิมันแม่นเห็ดบ่ แมลงกินดอกมัน แม่นครับผม ดอกหนึ่ง พูนหมูมันอยู่พูนครับผม นี่เหรอ หน้าแหล่น้อยอู้ทางล่างสิจุ่มน้อยมัน กำลังจุ่มๆพี่น้องครับผม เพีย สี่จุ่ม แต่ว่าดอกบ่ค่อยใหญ่ครับผม นี่ดอกหนึ่ง นะ เก็บไปดิ นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับผมโอ้ดอกหนาดี สองดอกนะครับ เน่าไปแล้วดอกนึง นี่ครับผม นี่หลายดอกอยู่ ดอกเน่าก็มี เห็ดหน้าแร่ ออกบ่ค่อยหลายปานใดครับผม ออกไปห่างๆมองละดอก อีกดอกหนึ่งครับเห็ดหน้าแร่ครับผม อีกดอกหนึ่งครับ ดอกเดียว นี่พอแล้วครับสองสามดอก นู่นอีกดอกหนึ่งงามๆเลย โอ้หลุดหนีแม่เนี่ยกำลังเก็บดี ดอกหนาดีครับผม เริ่มดอกใหญ่แล้ว อีกดอกหนึ่ง โอ้ยคือจังบ่มีหมู่ ดอกเดียว ดอกเดียวอีหลี ดอกใหญ่อยู่ครับ เล็มไปเรื่อยๆพอได้เล็มอยู่ครับผม นี่ดอกนี้งามๆเลยครับผม นี่ โอ้ดอกใหญ่ดี จีน้อยมัน ดอกหนึ่ง เก็บไปเรื่อยๆครับผมมองแล้วดอก ดอกเดียวกัน สองดอกนะครับ งามเลย ดอกหนึ่งนะครับ โอ้ย นี่โมครับโอ้นี่ดิ มีสองดอก นี่ก็ดอกหนึ่งครับผม โอ้ยเห็ดหน้าแหล่จังเลย ปกติมันออกเป็นหมู่นะครับเห็ดอันนี้แต่ว่า ก็มีดอกเดียว เอาเลาะไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับดอกหนึ่ง พอไปเทียละดอก บ่มีหมู่นะครับนี่ นี่เกิดดอกเดียวเลย ค่อยๆเล็มไป ดอกงามอยู่ครับ ดอกเดียว ตูมหนึ่งกับก้อนหินนี่ครับ ยางมาสูงเติบพี่น้องครับผม ข้างบนนี่มันแห้งครับผม เทงสันดอยนี่ ไม่ค่อยมีเห็ดมีก็มีอยู่หม่องละดอกสองดอกห่างๆครับ แห้งแล้งเนาะครับเนาะฝนไม่ค่อยตกครับปีนี้ ถ้าฝนตกนี่น่าจะออกอยู่นะครับเพราะว่ามันถึงเวลาเห็ดมันออกแล้ว เห็ดอยากออกอยู่แต่ว่า ฝนบ่มีครับผมก็เลยเห็ดให้ เห็ดบ่หลาย ห่างๆ เอาย่างกันไปอีกจักหน่อยครับผม ก็เห็ดหาด สองสามดอกครับเกิดบ่ค่อยหลาย เห็ดอันนี้ก็มักขึ้นพร้อมกับเห็ดนาแล เนี่ย ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งครับ เห็ดหาด เห็นแต่ขายอยู่ที่ดอกหนึ่งครับ โอ้คุณดอกหนึ่ง อย่างละดอกสองดอก พอได้แกงอู้พี่อีกสามดอก สองดอก เนี่ย นาแลน้อย อีกนะครับ นี่สองดอก พอได้แกงอยู่ครับผม มีอีกนะครับ สองสามดอก เท้งเขาบ่มีครับผมมันแห้งโพด ลงมาเอาทางล่างคือเก่า ทางขึ้นเขา พอได้เรียน ดอกหนึ่งครับ ดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะครับ ดอกน้อยๆอุ้ยนี่เดี๋ยว เนี่ยนี่สองดอก สองดอก สามดอก นี่แหละเห็ดแกงแซ่บครับผม นี่อีกสองดอก นี่ดอกหนึ่งครับผม จุ่มน้อยมัน นี่จุ่มน้อยเห็ดนาแหล่นะครับผม เก็บเอาเลย นี่ อีกดอกหนึงครับผม อู้คุณทางหน้าก็มีพี่น้องครับ อู้ดอกนี้งาม นี่ ทางหน้านี่หมูนึง นี่ เห็ดนาแหล่ อืมนี่ครับ เห็ดบ่ได้อยู่สูงบ่ได้ อยู่ต่ำๆ อยู่ตีนดอยครับ ดอกหนึ่ง โอ้ดอกนึงแม่นบ่ อ๋ออันนี้เป็นเห็ดแป้งครับผม เห็ดน้ำแป้ง ดอกหนึ่ง เห็ดแป้ง สองดอกนะครับ ดอกเป็นไงครับ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งครับ เกิดห่างๆกัน โอ้ดอกหนึ่ง โอ้ยเปื่อยพี่น้อง บ่ได้ครับ เอาถอยทับครับผม หมุนปลาหน่อไม้มากะบ่ทันออกครับผมหน่อไร่แถวนี้ยังบ่ทันได้มีหน่อนะครับ น้ำห้วยก็บ่ทันได้ไหลเนาะครับเนาะ แถวนี้น่าจะ แห้งๆนะครับบ่ค่อย ฝนบ่ค่อยตก เอาเดี๋ยวย่างกลับแล้วครับผม กลับออกไปเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานรวมๆกันอยู่ทางออกครับผม ว่าสิเอาหน่อไม้จากต้มนึงกับผมมีเลยครับ
โอ้ย
เอาละครับผมลงเขามาหอดทางออกแล้วครับผม มาเบิ่งผลงานกันเนาะครับเนาะอู้ได้หลายเติบตัวละน้องแพง
เอ้ย
เกือบเต็มตาอยู่ครับผม นี่โอ้เห็ดไข่ก็มีครับ
เห็ดหลายอย่าง
เห็ดดินเห็ดเครื่องนะครับผมมื้อนี้เห็ดรวมครับ เนี่ยเห็ดสมปีทั่วไปเนาะครับเนาะผมก็ได้ซ้ำนี่แหละเนี่ยเห็ดนาแลนะครับส่วนหลายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเห็ดอย่างอื่นก็ได้ดอกสองดอกนะครับเห็ดหาดก็สี่ห้าดอกนะครับ เอารวมกันนี่ก็ได้ตาหนึ่งอยู่ครับผมนี่น่าจะได้ตาหนึ่งอยู่ได้แกงใหญ่ๆเหลือกินพุ่นละพี่น้องครับผม
เจ้า แกงใหญ่
มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อที่ย่างคัก <laughs> นี่แต่ย่างกับย่างครับผมย่างไก่เติบนะครับโอ้ยเกือบรอดแดดก็ฮ้อนนะครับผมเอ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมทุกการติดการตามนะครับเนาะเอาไว้คลิปหน้า พามาเก็บไม้ครับผมมื้อนี้กับพิกัดอยู่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ขับรถมาไกลเติบนะครับเนาะสองร้อยกิโลครับผมมาหาเบิ่งเห็ดนะครับช่วงนี้ ทั้ง ทั้งใดก็คือกันเนาะเห็ดออก
เจ้า
เอ่อบ่หลายหายากๆคือกันครับผมมาเลาะเบิ่งทางนี้ก็เป็นประสบการณ์ครับผมเวลาเห็ดออกจังได้มาเลาะนะครับนี่ นะครับเนาะพอได้อยู่พอได้กินครับผม อ่ะกลับบ้านก่อนครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
มานั่งซ้ำเมยก่อนครับผม โอ้นยางลงมา สูงกระดอกกระเดียครับผม
ดอยนี่สูงขนาดเลยเจ้า
เออดอยแถวนี้มีแต่ดอยตั้งๆแบบชันๆนะครับผม